ทุกคนรู้ดีว่ามีก้อนหินขนาดยักษ์จากอวกาศพุ่งเข้าชนโลกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน และทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ และด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นทำให้นักวิจัยสามารถรวบรวมข้อมูล ในแต่ละช่วงเวลาที่เกิดขึ้น หลังจากดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่พุ่งชนโลกที่แสดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะนั้น และไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังรู้ที่มาที่ไปของดาวเคราะห์น้อยที่เข้ามาพุ่งชนโลกในครั้งนั้นอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่นักดาราศาสตร์ของนาซาเพิ่งค้นพบ ดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนโลกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน ที่ทำให้เกิดภัยพิบัติขั้นรุนแรง ที่เกือบจะทำลายทุกชีวิตบนโลก ก้อนหินยักษ์ที่หล่นลงมาจากท้องฟ้า ไฟที่เผาทำลายไปทั่วทุกป่า และสึนามิที่สาดท่วมชายฝั่งอย่างรุนแรง นักวิจัยพบว่าวันแรกที่เกิดการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย ในมหายุคซีโนโซอิกเต็มไปด้วยความหายนะ ในงานประชุมของ National Academy of Science นักวิจัยได้รายงานถึงข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น จากภาพถ่ายความละเอียดสูง กล้องจุลทรรศน์ ภาพถ่ายเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และการวัดด้วยแม่เหล็กของหินตะกอนขนาดใหญ่ ที่เพิ่งถูกค้นพบจากหลุมชิกซูลูหนึ่งในหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตร พุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็ว 72,420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเคลื่อนตัวผ่านชั้นบรรยากาศของโลก มุ่งตรงไปยังบริเวณคาบสมุทรยูกาตังในปัจจุบัน โดยปกติแล้วชั้นบรรยากาศโลกจะทำหน้าที่เหมือนน้ำ เมื่อมีอุกกาบาตตกลงมาสู่โลก ชั้นบรรยากาศจะทำหน้าที่ในการช่วยชะลอความเร็ว และหินอุกกาบาตจะถูกเผาไหม้จากแรงเสียดทาน หากเป็นอุกกาบาตก้อนเล็ก พวกมันก็จะถูกเผาไหม้ไปจนหมด แต่หากเป็นอุกกาบาตก้อนใหญ่ ก็อาจจะเหลือรอดจากการถูกเผาไหม้ และตกลงสู่พื้นโลก แต่ชั้นบรรยากาศไม่สามารถต้านทานดาวเคราะห์น้อยชิกซูลูที่มีขนาดใหญ่เท่าภูเขาได้ ทำให้มันพุ่งทะลุชั้นบรรยากาศ ตกลงสู่พื้นโลกในเวลาเพียง 3 วินาที จนเกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วอเมริกากลาง และยังปล่อยคลื่นเสียงดังทะลุแก้วหูไปทั่วทุกทวีป ทำให้เกิดความโกลาหลไปทั่วทุกแห่ง ไม่กี่นาทีก่อนที่ดาวเคราะห์จะกระทบกับพื้นโลก สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้จุดที่ดาวเคราะห์กำลังจะพุ่งใส่ ได้กลายเป็นไอจากการบีบอัดที่รุนแรง เนื่องจากความร้อนที่เกิดขึ้นหลายพันองศา ทะเลสาบน้ำตื้นที่ปกคลุมยูคาทาน ส่วนใหญ่ระเหยกลายเป็นไอ และเสี้ยววินาทีต่อมา ดาวเคราะห์จึงตกลงมากระทบพื้นโลก ทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ขึ้น ดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนนั้น สร้างแรงกดดันต่อโลกอย่างมหาศาล จนดินและหินกระเด็นกระจายเหมือนของเหลว กำแพงดินที่กระจายออกจากหลุมขณะที่เกิดแรงกระแทกนั้น มีความสูงกว่า 32 กิโลเมตร และหลุมมีความลึกเกือบถึงเนื้อโลก จากนั้นโพรงดังกล่าวจึงดีดตัวกลับ เพื่อสร้างการกระเซ็นในแนวดิ่ง โดยจะลอยสูงขึ้นด้วยความเร็วมากกว่า 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ในปัจจุบัน จากนั้นภายในไม่กี่นาที เศษซากของภูเขาลูกนี้ก็เกือบจะพังทลายลงด้วยการระเบิดซ้ำๆหลายครั้ง จนเหลือไว้เพียงเนินเล็กๆ ที่เรียกว่าวงแหวนยอดต่องภูเขาไฟ พลังงานจลน์ของหินขนาด 7.5 พันล้านตัน ที่เดินทางด้วยความเร็ว 16 กิโลเมตรต่อวินาที ถูกเปลี่ยนเป็นความร้อนที่แผดเผาอย่างรุนแรงในทันที ดาวเคราะห์น้อยชิกซูลุส่งพลังงานอย่างมหาศาลเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาถึง 10,000 ล้านลูก พลังงานจนที่ดาวเคราะห์น้อยถ่ายโอนไปยังพื้นดินและอากาศนั้นทำให้เกิดอุณหภูมิที่ร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์มาก อากาศที่ร้อนและขยายตัวอย่างรวดเร็วแทบจะเปลี่ยนพื้นที่ทั้งโลกให้กลายเป็นแก๊สในทันที คลื่นกระแทกนั้นก่อให้เกิดคลื่นแรงดันขนาดใหญ่ที่ขยายออกไปด้วยความเร็วมากกว่า 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าหากดาวเคราะห์น้อยดวงนี้พุ่งเข้าชนโลกในจุดเดียวกันในเวลานี้คลื่นระเบิดจะทำให้ผู้คนกลายเป็นไอในเท็กซัสทำให้คนหูหนวกในนิวยอร์กและกระจกหน้าต่างแตกในบัวโนสไอเรส การพุ่งชนนี้ทำให้โลกสั่นเหมือนกับระฆังโดยการสั่นสะเทือนแผ่ออกไปจากบริเวณที่ถูกพุ่งชนด้วยความเร็ว 4 กิโลเมตรต่อวินาทีจนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวไปทั่วทั้งทวีป ซึ่งซีกโลกฝั่งตรงข้ามจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นโลกภายใน 30 นาทีหลังจากการชนและส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิสูงเท่ากับตึกระฟ้าโดยคลื่นลูกแรกได้ซัดเข้าชายฝั่งอ่าวไทยภายหลังจากเกิดการพุ่งชนภายใน 1 ชั่วโมง และมีคลื่นซึ่งอาจจะสูงมากถึง 1,000 ฟุตซัดเข้าชายฝั่งเม็กซิโกและทางตอนใต้ของอเมริกาซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมกินระยะทางหลายสิบไมล์ และภายใน 6 ชั่วโมงหลังจากการชนก็ได้เกิดคลื่นยักษ์สูง 600 ฟุตซัดเข้าสู่ยุโรปแอฟริกาและชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและภายในระยะเวลา 15 ชั่วโมงคลื่นก็มาถึงทุกแนวชายฝั่งบนโลก มหาสมุทรได้กวาดทำลายล้างชายฝั่งจนราบคาบและดูดกลืนหลายสิ่งหลายอย่างลงสู่ท้องทะเล การพุ่งชนของดาวเคราะห์ทำให้เศษหินเกิดการพุ่งกระเด็นอย่างรุนแรงและกระเด็นออกไปไกลจนหลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งบางส่วนกระเด็นไปถึงดวงจันทร์และหลายส่วนก็ตกลงกลับคืนสู่พื้นโลกภายในระยะเวลา1 ชั่วโมง เศษหินก้อนใหญ่ที่ตกลงมานี้เรียกว่าเทคไทซึ่งบางก้อนมีขนาดใหญ่พอๆกับรถบัส พวกมันพุ่งตกลงมายังพื้นโลกด้วยความเร็วระหว่าง 160 ถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ทั้งซีกโลกเต็มไปด้วยพายุลูกเห็บที่ลุกเป็นไฟ และลูกเห็บเหล่านี้พุ่งโจมตีบรรดาสิ่งมีชีวิตอย่างโหดร้ายทารุณ ต้นไม้ส่วนใหญ่ถูกไฟไหม้ลุกลามไปทั่วโลกจนทำให้เกิดความร้อนเทียบเท่ากับเตาอบสำหรับย่างเนื้อ สิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยในอีกซีกโลกหนึ่งที่ยังไม่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเท่าแต่ก็ต้องรับผลกระทบที่เลวร้ายเช่นกันเพราะการพุ่งชนโลกในครั้งนี้นั้นเป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยน้ำมันและกำมะถันซึ่งส่งผลให้กำมะถันกลายเป็นไอจำนวน100,000 ล้านตันและเกิดมวลน้ำมหาศาลจำนวน 30,000 ล้านล้านแกลลอนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแล้วเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นเมฆพายุขนาดใหญ่และตกลงมาเป็นฝนกรดทำให้น้ำในมหาสมุทรมีสภาพเป็นกรดเช่นกัน และในเขตละติจูดที่สูงขึ้นไปก็ได้เกิดพายุหิมะทั่วทั้งทวีปจนสะสมหิมะหนาหลายสิบฟุตต่อวัน เหตุการณ์น้ำท่วมโลกเกิดขึ้นไม่นานนักเพราะน้ำได้ระเหยไปในเวลาไม่นาน การพุ่งชนของดาวเคราะห์ที่เกิดขึ้น ยังได้ระเบิดแหล่งน้ำมันจากฐานหินยูกาตัน ที่กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างประมาณ 150 สนามฟุตบอล ซึ่งมีน้ำมันจำนวนมากออกมาอีกด้วย น้ำมันเหล่านี้เกิดการควบแน่นในชั้นสตราโตสเฟียร์จนกลายเป็นชั้นเขม่าวสีดำที่ปกคลุมโลก ซึ่งต่างจากควันจากกำมะถันและควันไฟป่า คาร์บอนจำนวนมากที่ไหลเวียนอยู่ในระดับสูงเหนือเมฆทำให้ฝนหยุดตก และทำให้แสงแดดที่ส่องลงมายังพื้นโลก ลดลงถึง 90%เป็นเวลาอย่างน้อย 2-3 ปี ความร้อนเหมือนเตาอบในช่วงแรกที่เทคไทกลับมา ตามมาด้วยการแช่แข็งที่ยาวนานทำให้อุณหภูมิของโลกลดลง เฉลี่ยเกือบ 50 องศา ซึ่งสถานที่ที่สามารถรอดพ้นจากการถูกแช่แข็งได้นั้น คือมาดากัสการ์ อินเดีย และอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นเกาะเขตร้อนในปัจจุบัน สภาพอากาศที่หนาวเย็นทั่วโลกทำให้ปริมาณน้ำฝนลดลงถึง 80%เกือบทุกจุดบนโลก นอกจากเกาะเขตร้อน ได้เข้าสู่สภาวะแห้งแล้งกลายเป็นทะเลทราย และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นักวิทยาศาสตร์ ได้สนใจที่จะสืบค้นตรวจสอบ แหล่งที่มาของดาวเคราะห์น้อยดวงนั้น และโอกาสที่จะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นพุ่งชนโลก จนเกิดความเสียหายร้ายแรงกับมวลมนุษยชาติ โดยการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ศึกษาถึงวิวัฒนาการของดาวเคราะห์น้อย โดยใช้ข้อมูลจากดาวเคราะห์น้อยที่รู้จัก โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานว่า ดาวเคราะห์น้อยชิกซูลูน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากเมฆออตเศษทรงกลมที่ขอบระบบสุริยะ ซึ่งอาจเป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่ที่ถูกผลักออกนอกเส้นทาง ด้วยสนามโน้มถ่วงของดาวพฤหัส และส่งมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ จนแตกออกเป็นหลายชิ้น เศษเหล่านี้สามารถข้ามวงโคจรของโลก และพุ่งชนโลกทุกๆ 250 ถึง 730 ล้านปี ในวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม ปี 2021 นาซาได้เปิดเผยว่า ได้มีดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง ชื่อ 4660 เนริยักษ์ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวพอๆกับหอไอเฟล พุ่งเฉียดโลกไป ในรัศมีประมาณ 3.8 ล้านกิโลเมตร ด้วยความเร็ว 6.5 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งหากเกิดการเบี่ยงเพียงเล็กน้อยในวงโคจรของมัน อาจทำให้วงโคจรของมันตรงกับโลก และเกิดการชนขึ้นในอนาคต ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้กำลังเฝ้าติดตาม หินที่อาจเป็นอันตรายก้อนนี้ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเข้าใกล้โลกสูงสุด ในรัศมี 1.1 ล้านกิโลเมตร ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2060 และสิ่งที่แย่คือ เรายังไม่มีวิธีป้องกันโลกจากหินอวกาศขนาดยักษ์ แต่อย่างไรก็ตาม นาซาได้ทดสอบการเปลี่ยนเส้นทางของดาวเคราะห์น้อยไดมอร์ฟอส ซึ่งดาวเคราะห์น้อยดวงนี้โคจรอยู่รอบดาวเคราะห์น้อยเดดีมอสที่ใหญ่กว่า ซึ่งมีระยะห่างจากโลกที่ 11 ล้านกิโลเมตร โดยการส่งยานอวกาศไปพุ่งชน และผลที่ได้คือ ความเร็วที่ลดลงของวงโคจรดาวเคราะห์ไดมอร์ฟอส ซึ่งคาดว่าน่าจะลดลง1%ซึ่งหากจะหยุดดาวเคราะห์น้อยที่มีความกว้างมากกว่า 10 กิโลเมตร และพุ่งเข้าหาโลกด้วยความเร็วมากกว่า 72,000 กิโลเมตรต่อวินาที คงจะต้องใช้เวลาศึกษาอีกมาก